Hello?
It's happening. Three attacks so far.
เรียกว่าซิดนีย์โผล่ไปที่ไหนก็จะมีเหตุคนตายมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นตลอดเวลาครับจนหลายๆคนล้อเลียนนะครับว่าเธอยังกับโคนันนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder เหมือนเดิมนะครับเรากลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ครับเอามาถอดรหัสเอามาดูกันหน่อยครับว่าในตัวอย่างนั้นเนี่ยมันมีจุดไหนที่เราน่าจะพูดถึงกันก่อนที่จะไปดูหนังเต็มๆกันบ้างนะครับเรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องก่อนจะไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ครับดังนั้นอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับรายการดีๆที่เรา Viewfinder ผลิตโผล่มาเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดครับ วันนี้เราจะมาว่ากันถึงตัวอย่างหนังตัวอย่างครั้งแรกนะครับของหนังสยองขวัญที่หลายๆคนรอคอยครับนั่นก็คือ Scream ภาคที่ 5 นั่นเองครับ ถ้าพูดถึงหนังเขย่าขวัญสยองขวัญจากยุค 90 เนี่ยคงไม่มีแฟรนไชส์ไหนยิ่งใหญ่เท่า Scream อีกแล้วครับ Scream เป็นผลงานของเวส คราเวนนะครับที่เจ้าตัวได้สร้างตัวละครแนวจอมเชือดตัวใหม่มาประดับวงการได้ยิ่งใหญ่ใกล้เคียงกับพวกเฟรดดี้คูเกอร์เจสันสุก13 หรือว่าไมเคิลไมเยอร์จากฮาโลวีนได้สำเร็จนะครับไอตัว slasher คนใหม่เนี่ยมันมีชื่อว่า Ghostface นั่นเองครับ Scream เป็นหนังแนว slasher film นะครับ ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นหนังฆาตกรจอมสับครับ แต่ละภาคเนี่ยมีตัวละครกลุ่มใหม่มาให้คนดูได้คอยทายกันครับว่าใครมันคือฆาตกรตัวจริงกันแน่ ที่อยู่ภายใต้หน้ากาก Ghostface ที่จะมีการเปลี่ยนโฉมไปในทุกๆภาคนะครับ จุดเด่นของหนังชุด Scream ก็คือการผสมผสานความสยองปนตลกเอาไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวนะครับ แต่สิ่งที่เป็นเหมือนกับเครื่องหมายการค้าของ Scream ก็คือ Scream เนี่ยแตกต่างจากหนัง slasher film เรื่องอื่นๆครับกับการที่ตัวละครในหนังเรื่อง Scream เนี่ยมีพฤติกรรมเหมือนคนดูหนังมาแล้วครับแล้วก็รู้จักหนังประเภท slasher film เนี่ยเป็นอย่างดีครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเหมือนคนดูหนังมาแล้วคืออะไรมันคือการที่ตัวละครเนี่ยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหนังตลอดทั้งเรื่องครับก็เลยทำให้ Scream มีความพิเศษกว่าหนังเรื่องอื่นๆในรุ่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักหนังสยองขวัญมากๆครับ หลังจาก Scream หายหน้าหายตาไปเป็น 10 ปีนะครับ ณ วันนี้มีการสร้าง Scream ฉบับภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ และแน่นอนว่าไม่ได้เป็นการ reboot ครับ แต่เป็นการสร้างภาคต่อ เล่าเรื่องราวต่อเนื่องจากหนังภาคก่อนๆครับ เล่ากันสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูหนังชุด Scream หรือว่าดูมาแล้วแต่จำไม่ได้เลยเนี่ย Scream เนี่ยเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่มาใช้ชีวิตในเมืองเล็กๆ เธอชื่อว่าซิดนีย์เพรสคอตครับ ซิดนีย์ต้องเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น จนกลายเป็นสาวจนเข้าสู่ช่วงวัยกลางคนนะครับ เรียกว่าซิดนีย์โผล่ไปที่ไหนก็จะมีเหตุคนตายมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ จนหลายๆคนล้อเลียนนะครับว่าเธอยังกับโคนันนะครับ
I've been through this a lot.
ซึ่งตัวละครซิดนีย์เพรสคอตเนี่ยกลายเป็นคนดังในเรื่องส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีนักข่าวคนหนึ่งครับที่ตามทำข่าวเกี่ยวกับซิดนีย์มาตั้งแต่ต้นครับกับตัวละครที่มีชื่อว่าเกลเวเทอร์ตัวละครของคอร์ตนีย์ ค็อกซ์นั่นเองครับและอีกหนึ่งตัวละครนะครับเป็นเหมือนตัวละครเจ้าประจำของ Scream ตัวที่ 3 แล้วก็เป็นหนึ่งใน 3 เสาหลักของ Scream ครับก็คือนายตำรวจที่มีชื่อว่าดิวอี้ที่แสดงโดยเดวิดอาร์เควตนั่นเองนะครับเราเห็นหน้าเห็นตาเดวิดอาร์เควตมาตั้งแต่ยังหน้าใสๆนะครับตอนนี้วัยไม่ใช่น้อยๆแล้วครับซึ่งนายตำรวจดิวอี้เนี่ยก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือซิดนีย์กับเกลมาโดยตลอดนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นนะครับเกลกับดิวอี้เนี่ยคอร์ตนีย์ ค็อกซ์กับเดวิดอาร์เควตเนี่ยแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตัวละครดิวอี้นะครับตามสไตล์ตำรวจในหนังประเภทนี้ครับคือช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างนะครับเราลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่า Scream ภาคที่ 5 ครั้งนี้เขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ เปิดมาเนี่ยโหเรียกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแฟนๆ Scream รู้แน่นอนครับว่าไอเสียงโทรศัพท์ กับสาวคนหนึ่งเนี่ยเธอคือเหยื่อรายแรกของหนังชุดนี้แน่ๆครับ
Would you like to play a game, Tara?
Scream ทุกภาคนะครับตอนต้นเรื่องจะต้องมีฉากการฆ่าเหยื่อสาวรายแรกครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหญิงสาวที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับแล้วจู่ๆโทรศัพท์ก็จะดังขึ้นครับเสียงจากโทรศัพท์ที่พูดตามสายมาก็คือเสียงของฆาตกรนั่นเองครับพูดได้ว่าฉากแบบนี้ของ Scream ที่โด่งดังที่สุดก็คือ Scream ภาคแรกนะครับกับฉากที่ดรูแบริมอร์โผล่มาฉากเดียวแล้วก็ตายเลยนั่นแหละครับฉากนี้คือจุดเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ของหนังชุด Scream นะครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยหนังชุด Scream ทุกภาคก็จะต้องมีเหยื่อสาวรายแรกที่หน้าตาน่ารักน่าชังแบบนี้ครับสำหรับ Scream ภาคที่5นะครับสาวสวยที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นเหยื่อคนแรกของหนังเรื่องนี้ก็คือเจน่าโอเตกาครับเจน่าโอเตกาเนี่ยมาทรงคล้ายๆดรูแบริมอร์ครับคืออดีตเนี่ยเธอเป็นดาราเด็กแล้วตอนนี้ก้าวมาสู่การเป็นดาราวัยรุ่นเต็มตัวครับดูรูปร่างหน้าตาโหงวเฮ้งเนี่ยมีอนาคตครับแต่ว่าในหนังชุด Scream ผมไม่แน่ใจเลยครับว่าเธอจะมีอนาคตมากน้อยแค่ไหนครับแน่นอนยุคนี้ไม่มีใครมายกหูโทรศัพท์ให้รับกันง่ายๆเหมือนหนัง Scream ยุคก่อนอีกแล้วครับ Ghostface เวอร์ชันใหม่ก็เลยมีการอัปเกรดพอสมควรครับพัฒนาด้วยการไม่ได้แค่โทรมาเฉยๆนะครับมันทักแชทมาด้วยครับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้แค่ทักแชทมานะครับมันแฮ็กเข้าถึงระบบความปลอดภัยของบ้านถึงขั้นมีการปลดล็อกประตูผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นเลยครับ
Doors unlocked. All doors locked.
ไม่รอดครับเสร็จ Ghostface แต่น้องเจน่าโอเตก้าเนี่ยจะหมดบทแค่นี้เลยหรือเปล่า Scream ยังจะทำตามขนบนี้หรือจะฉีกแหกขนบของตัวเองอันเนี้ยเราต้องไปดูต่อกันในโรงครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับฆาตกรหน้าผีปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งก็จะมีคนโทรไปหาซิดนีย์ครับว่าซิดนีย์เกิดเหตุเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs>
Hello?
It's happening. Three attacks so
ซึ่งคนที่โทรไปก็คือพี่ดิวอี้นั่นแหละครับ เข้าใจว่าแกไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะครับ แต่ยังคอยติดตามข่าวเผื่อจะมี Ghostface โผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
Something about this one just feels different.
ตามเนื้อหาของหนังชุดนี้เนี่ยก็คือหลังจากเหตุการณ์หนังภาคแรกจบไปเนี่ยมีคนพยายามจะเลียนแบบพฤติกรรมฆาตกรของ Ghostface ครับบางครั้งก็ทำเล่นๆเพื่อหลอกเพื่อน บางครั้งก็กลายเป็นเหตุฆาตกรรมขึ้นมาจริงๆนะครับอย่างเหตุการณ์ในหนังภาคที่ 2 จนถึงภาคที่ 4 ครับเป็นเหตุผลทำให้ดิวอี้ยังคงหมกมุ่นเรื่องของ Ghostface ครับแล้วตัวอย่างหนังก็ใส่ประโยคเจ๋งๆของซิดนีย์เข้ามาครับว่าฉันคือซิดนีย์เพรสคอตนะแง่ละฉันมีปืนอยู่แล้ว <laughs> พูดง่ายๆฮะโดนมา 4 ภาคเต็มๆเนี่ยเล่นงานซิดนีย์ไม่ได้แน่ๆครับ หนังเริ่มเปิดเผยตัวละครให้เราเห็นนะครับ โดยเฉพาะเหล่าตัวละครที่จะต้องมาเป็นเหยื่อของ Ghostface ครับ โดนฆาตกรรมนั่นเอง ตัวละครประเภทสมาชิกประจำหนัง slasher film มากันครบครับ ตั้งแต่หนุ่ม bad boy ซึ่งดูแล้ว ไอหมอนี่มีโอกาสรอดน้อยมากๆครับ ตามมาด้วยสาวสไตล์ต่างๆครับ รวมทั้งไอ้หนุ่มหน้าตาเบื่อโลก หนุ่มนักกีฬาที่แหมไอ้ใส่แจ็คเก็ตแบบนี้เนี่ย ตายห่าแน่นอนครับ <laughs> ไปจนถึงหนุ่มเนิร์ดนะครับ และรวมทั้งตัวละครเด็กวัยรุ่นอีกหนึ่งคนที่ถูก Ghostface ตามล่า นั่นก็คือเด็กนั่งรถวีลแชร์ ซึ่งอันนี้น่าสนใจครับว่าจริงๆแล้วเธอคือใครกันแน่ครับ ว่ากันว่าเธอคนนี้คือสาวที่อยู่ต้นเรื่องที่เป็นเหยื่อคนแรกของ Ghostface นะครับ นั่นแหละครับทำให้เราคิดว่าเธอคือตัวละครที่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยขาของเธอจะใส่เฝือกอยู่นะครับ ซึ่งช่วงหนึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นฉากที่ตัวละครของเธอเนี่ยโดนกระทืบจนขาหักครับ แต่สุดท้ายถ้าเธอโผล่มาในโรงพยาบาลแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ครับว่าเหยื่อสาวคนแรกอาจจะรอดชีวิตแล้วก็มีบทบาทครับ ซึ่งน่าจะทำให้เจน่าโอเตกาเนี่ยกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Scream นะครับที่เหยื่อสาวคนแรก First Girl เนี่ยรอดพ้นจากเงื้อมือของ Ghostface ครับแต่สุดท้ายเนี่ยจนจบเรื่องผมว่าก็รอดยากอยู่ดีครับ
Samantha? I know who you are.
ท่ามกลางตัวละครเด็กวัยรุ่นมากมายนะครับมีอยู่หนึ่งตัวละครครับที่ดูแล้วน่าจะมีบทบาทเป็นนางเอกคนใหม่ของเรื่อง Scream นะครับนั่นก็คือสาวซึ่งซิดนีย์มาหารือโดยตรงครับแถมเธอยังรู้จักซิดนีย์เป็นอย่างดีครับไม่ใช่เพราะเป็นญาติโกโหติกาอะไรกันนะครับแต่เพราะในจักรวาล Scream เนี่ยเหตุการณ์ในหนังภาคที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศครับซิดนีย์เพรสคอตเอาชีวิตรอดมาได้จากเหตุการณ์ฆาตกรรมถึง 4 ครั้งติดๆเธอก็เลยกลายเป็นคนดังระดับตำนานของประเทศไปเลยครับในคราวนี้เหตุฆาตกรรมเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของซิดนีย์ครับดังนั้นเธอจึงขอยื่นมือเข้าไปเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับเด็กกลุ่มใหม่จะได้ต่อสู้กับฆาตกรครับในตัวอย่างเนี่ยดูเธอมีบทบาทมากพอสมควรนะครับอาจจะมากกว่าพวกของซิดนีย์ด้วยซ้ำไปครับแถมตัวละครตัวนี้เนี่ยยังมีชื่อว่าแซมคาร์เพนเตอร์ ซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกันกับจอห์นคาร์เพนเตอร์ผู้สร้างฮอลโลวีนหนังที่เป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริงของ Scream ครับ ทริปที่เห็นในเรื่องเนี่ยซิดนีย์ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่มาครบ Big Three ของ Scream เลยครับ return กันหมดครับ ทั้งเกลเวเทอร์ดิวอี้ที่น่าจะ retire จากการเป็น sheriff หรือว่าตำรวจประจำเมืองไปแล้วครับ ส่วนคนที่มาแทนก็คือจูดี้ผู้ช่วยของเขาจากหนังภาคก่อนนั่นเองครับ ดูเหมือนว่าเหยื่อของฆาตกร Ghostface ในภาคนี้เนี่ยจะไม่ได้เลือกกันแบบสุ่มๆนะครับแต่จะมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยแซมเป็นคนบอกออกมาจากปากตัวเองเลยครับว่าชื่อว่าทุกคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ Original Killers หรือว่าฆาตกรตัวดั้งเดิมครับ แล้ว Original Killers ที่ว่าคือใคร เหยื่อเกี่ยวข้องกับตัวละครตัวร้ายในภาคก่อนๆอย่างไร Original Killers เนี่ยน่าจะหมายถึงตัวร้ายจากหนังภาคแรก ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าใครยังไม่ได้ดู Scream เนี่ย spoil เต็มๆนะฮะเตือนกันไว้ก่อนนะครับเผื่อจะกลับไปดูก่อนจะดูหนังภาคที่ 5 อันนี้สำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะ เรารู้กันครับว่าไปแล้วนะครับ Original Killers หรือว่าฆาตกรของหนังภาคแรกเนี่ยมันคือตัวละครที่ชื่อว่าสตูกับบิลลี่ครับสองคนเป็นการเฉลยให้เราได้เห็นครับว่าไอ้ trick ที่ Ghostface มันสามารถโผล่ที่ไหนก็ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมี 2 คนครับ ซึ่งต้องนับว่าสตูกับบิลลี่เนี่ยเป็นตัวร้ายคลาสสิกของหนังชุด Scream ไปแล้วล่ะครับ
The attacks were all on people related to the original killers.
Whatever his link is to our past.
แน่นอนว่าตัวตนที่แท้จริงของฆาตกรเนี่ยน่าจะวนเวียนอยู่ในกลุ่มตัวละครหลักนี่แหละครับ และ Scream ก็เล่นมาทุกท่าเลยครับกับการเฉลยตัวฆาตกร ทั้งตัวละครที่ดูเหมือนน่าจะเป็นฆาตกรมากๆ จนคนดูคิดว่าไม่น่าใช่หมอนี่หรอกมันชัดเกินไป แต่สุดท้ายก็กลายเป็นจริง ๆ หรือกระทั่งตัวละครที่ไม่ได้มีบทบาทเด่นๆอะไรเลยครับจู่ๆก็โผล่มาแล้วก็กลายเป็นฆาตกรก็ทำมาแล้วครับ มีอยู่อย่างเดียวครับที่แฟนๆ Scream เขากลัวกันก็คือ ได้โปรดนะครับอย่างไรก็ตาม ซิดนีย์ เกล ดิวอี้สามตัวละครหลักของ Scream เนี่ยอย่าให้ต้องกลายเป็นฆาตกรเลยครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยแฟนๆบางคนเขาจริงจังมากๆนะครับเคยมีการประกาศออกมาเลยนะครับว่าถ้าซิดนีย์เกลหรือว่าดิวอี้เนี่ยกลายเป็นฆาตกรจริงๆอันนี้แฟนๆโกรธแล้วก็รับไม่ได้จริงๆนะครับแต่แหมสำหรับยุคนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าอะไรก็เป็นไปได้เสมอนะครับโดยเฉพาะกับหนังจอมแหกขนบอย่าง Scream อย่างนี้เนี่ยดูแล้วใจคอไม่ดีฮะถ้าซิดนีย์กลายเป็นฆาตกรเนี่ย
Do you have a gun?
I'm Sidney Prescott. Of course I have a gun.
ดูจากเนื้อหาของตัวอย่างนะครับจบลงเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าการขึ้นชื่ออย่างเป็นทางการว่า Scream เนี่ยผู้สร้างตัดสินใจที่จะกลับมาใช้ชื่อเดียวกับภาคแรกครับแต่ทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจนนะครับว่า Scream คือหนังภาคต่อพูดเลยตรงๆครับว่ามันคือ Scream ภาคที่ 5 นั่นเองครับแต่มันเป็นเทรนด์ของหนังสยองขวัญในยุคนี้ครับที่ผู้สร้างไม่ค่อยอยากจะใส่จำนวนหรือว่าชื่อภาคที่มันเป็นตัวเลขครับมันดูโหลๆไปหน่อยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการสร้างภาคใหม่มันเป็นการสร้างภาคต่อหลังจากการที่ไม่ได้ทำมานานแล้วเนี่ยแต่มันยังเนื้อเรื่องต่อเนื่องกันเนี่ยทางสตูดิโอก็เลยเลือกจะใช้ชื่อแบบเดียวกับหนังภาคแรกครับคล้ายๆกับตอนสตูดิโอทำฮาโลวีนหรือว่าหนังเรื่อง Candyman อะไรแบบนั้นครับ
Whatever his link is to our past, it's pulled us all back here.
หนังเรื่อง Scream ภาคที่ 5 นะครับ หนังภาคแรกที่ไม่มีเวส คราเวนอยู่ด้วยแล้วนะครับก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จะทำออกมาสาสมใจกับการรอคอยหนังชุด Scream หรือไม่ อันนี้ต้องพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์นะครับ อย่างที่บอกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ละฮะ <laughs> เกลกับดิวอี้เนี่ยเป็นได้ฮะซิดนีย์เป็นฆาตกรไม่เอาไม่เอาไม่ไหว ดูกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วซิดนีย์กลายเป็นฆาตกรเนี่ย ไม่เอาอะไม่ได้จริงฮะไม่ได้จริง
I've been through this a lot.
ลุ้นกันในโรงกันแล้วกันนะครับสำหรับ Scream 5 ครับ วันนี้หมดเวลาของ Major Trailer Talk โดยผมจีน Viewfinder แล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากจะให้ผมพูดถึงตัวอย่างหนังเรื่องไหน อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
And I won't sleep until he's in the ground.
Hello, Sidney. It's an honor.